โอ้โดนแล้ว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  <laughs>
อืม โดดแล้วเนาะโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องเอามาหม่องเก่าเนี่ยครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องอืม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 
อ๋อ <laughs> เออวันนี้ตัวโตกว่าเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
ตัวโตกว่าเมื่อวานโอ้ยปลาขยง
ไปแย่งพี่น้อง
ตัวมันโตกว่าเมื่อวานนะฮะ
ใหญ่กว่าหมู่บ้านอยู่
เออ
น้ำมันลดลงไปอีกพี่น้องนั่นสิลงไปก็ย้านมันมีไม้อยู่หั้นนะครับย้านมันขาดนะครับ
ติด นั่นมีตออยู่นี่อันนึง
อืมมันมีตอไม้อยู่พี่น้อง
น่าจะยาวน่าดูอืม
กะแยงตัวก็งามอยู่พี่น้องมามาดักนำกันลุ้นนำกันนี่แหละครับผมครับจั่งใดก็ฝากไว้นำครับพี่น้องครับให้สนใจย่อพี่น้องยอดำย่อขาวกับโปงยงย่อพี่น้องกองแกงอลูมิเนียมครับหรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับส่วนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมมีบริการจัดส่งให้คือกันดามย่อขาย่อบริส่งเด้อครับเด้อถามมันเข้ามาหลายครับช่วงนี้ขาย่อก็หมดแล้วครับช่วงนี้แต่ปลามันก็ยังปลาลูกปลาเทโพมันก็ยังไล่งับปลาหน่อยอยู่พี่น้อง
หนึ่งบุ๊บบับบุ๊บบับ
ยังขึ้นอยู่ครับ อืมมาเบิ่งสิพ้อเป็นฝูงบ่แตกสวดๆอีกบ่
คิดว่าปลาติด <laughs> อย่าตึงตึงตึง
อ่าติดพี่น้องเบิ่งทรงคือสิได้ดักเอาล่ะมั้งมื้อนี้อืม
เผื่อมันขึ้นสายๆ
ฮะ
เผื่อมันขึ้นสายๆ
อืม
โอ้โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
อืมเอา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 โดดแล้วพี่น้องหูนั่นน่ะพี่น้อง
<laughs> อย่าไปอย่าไปทุเรศทุลัง
แก้ปัญหาไว้ก่อนครับ
<laughs> อย่าไปแบบทุเรศทุเรศแหละ
นี่ยังดีมันก็ยังยกได้ต่อครับ
เสียวจะข้าวขาดอยู่เดียวตอนดึงขึ้นมา
จอบดักเอาครับผมปลามันเงียบๆจั่งใดบุเนี่ยมื้อนี้โดดอีกบ่รอบนี้
โดดแล้ว
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่รอบนี้โอ้ปลาแยงนะ
ปลากระแยงไหม
ปลาแยงอะตัวใหญ่อยู่ครับ ห่ามันขึ้นสวยๆบ่ปลาบัดนี้
<laughs>
ครับบรรยากาศก็จั่งซี้เลยพี่น้องช่วงนี้
อืม
บ่พ้อแดดนะครับช่วงนี้
มืดตื้อ
<laughs>
ให้ดูข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นกำลังมืดตื้อๆอยู่
เป็นไร่นาเลยพี่น้องข้างหลังเป็นไร่นาเด้อนั่น
ฟ้ามืดตื้อเลยนะ ข้างหน้าก็เป็นนานะ
อืมเป็นไร่นาครับน้ำมันท่วมหมดพี่น้อง
ที่น้ำไหลเนี่ย
น้ำท่วมมาจอบเอาครับผม เดี๋ยวพี่เลาสิมาตอกตักบักกล้วย สิมาตักบ่ตักบ่นี้มันยกเพิ่นตักลงไปแล้วมันบ่ติดนะพี่น้องบักกล้วย
อืมยังดูอยู่
โลละสองร้อยครับปลาลักกล้วยครับ
ปลาละกล้วยน้อย
อืม แต่มันตัว ตัวมันน้อยครับ
ตัวไม่ใหญ่
ตัวน้อย แต่สิมีแบบ เขาเอิ้นอิหยังอี
พาย ทะวกใหญ่อ่ะ
บ่ที่ สะโบกใหญ่ทางนี้เขาเอิ้นสะโบกใหญ่พี่น้อง อันที่ตักอยู่ข้างข้างอะ สะโบกใหญ่ ติดอีก
อืมที่ที่นี่อีก
ติดอีก
เมื่อกี้วางวางมันขึ้นมาติด
น้ำพัดน้ำหยังแหน่มันก็
กระดกขึ้น
ติดไปเรื่อยพี่น้อง
เอา จับแล้วไง
หวยโป้ตีนนะ
<laughs> คิดดูแล้วกันดิ โดดแล้ว
โอ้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 
โอ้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 
อ๋อเออ นี่เสริมหน่อยเนาะ เหมือนมาเป็นชุดๆ
ใช่ครับ
มาเป็นทีทีอ่ะ บางทีก็มาตัวสองตัว
ก็หายไป
พวกทอดแห่ก็มียกยอก็มี
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
ไอช้อนหน้าเกิน
<laughs> อืม
แต่ช่วงนี้น้ำมันยังแรงนะช่วงนี้ เปิดประตู
ไม่เชิงแรง
อืม
น้ำมันมีปลามันขึ้น
ปลาไม่ขึ้น เอาโดนแล้ว
อืม
โอ้ ฝูงนี้ไหม
ดักเอา
เริ่มมาแล้ว
โอ้โหแดด โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เอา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 โดด เห็นแดดแล้วปลาขึ้นวะเนี่ย <laughs> จอบเอาพี่น้องจอบเอา นี่คือตักปลากล้วยพี่น้องตักปลากล้วย
เนี่ยที่ปากค่ะ
ไม่ตก
ไม่ติด
โอ้ปลากระแยงน้อย ปลากระแยงกัน
โอ้โหเดี๋ยว ตอนขาวาบวาบเลยทีเดียว
อืม
แดด
อืม
แดดฝนนั่นนี่
อึ๊บอึ๊บโอ้
ตัวโตด้วย โอ้โห โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ไปเลย ปลาสูตรน้อย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองตัว
ปลาอีแปะพี่น้อง
มันคือติดอย่างตึกตึกตึกอย่างนี้
โอ้โหติดไหนติดมัน
ยกแต่โดนแล้วคือมาติดมาติดอย่างกันนี่
มันจะไหม้อะพี่น้องข้างใต้นี่ อย่าเพิ่งถอยปลาอย่าเพิ่งถอยไปเด้อ
มันก็มานี่
โอ้โห
โอ้โหปลาขยง ตัวไหมอะ
ปลากระแยงปลากาพี่น้อง
มองเห็นไหมนะ
โอ้ยหัวเสียบหัวเสียบ ตัวน้อยครับพี่น้องโอ้ เหลือมือ ตัวน้อยปักเก็บคือกันฮะ แนมเห็นบ่นี่
<laughs>
ตัวไป ตึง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 
อืม <laughs> มาแบบเงียบๆ ไม่มีโดดไม่เดิน
โดยบ่ทัน
มาดูแล้ว
โอ้โดยพี่น้องพออีกฝูงแล้วพออีกฝูงแล้ว
อืม
ฝูงละสิบกว่าตัวเลยพี่น้อง แดดก็แดดครึ้มก็ครึ้มเลยพี่น้องตอนนี้
ทั้งแดดทั้งครึ้ม
อันนี้ทั้งแดดอันนี้ครึ้มเท่านี้
เดี๋ยว
มาแล้วครับฝนสิมาแล้วครับมาไล่แล้วนี่
มืดตื้อมาแล้ว
อืม สิตกยามใดเท่านั้นครับเนี่ย
มีเสื้อกันฝนอยู่
ปลามันก็ติดเรื่อยๆอยู่พี่น้องมันก็ หายไปสักพักก็มาอีกครับก็บ่ได้ว่าหายไปโดนปานนั้นนะ แต่ว่าปลากล้วยพี่เรากลับล่ะ
มันมาขึ้นมันมาขึ้น
บ่ติด บ่ขึ้นครับมื้อนี้ ตักปลากล้วยเป็นตักสองสามเทื่อบ่ติดก็กลับ
มันมาขึ้นเนาะถ้ามันขึ้นมันขึ้นตั้งแต่เทื่อแรกแล้วใช่ไหมคะ
อืม อันนี้มันดักเอาคนเดียวนะพี่น้องหม้องนี้
อืม ดึงแล้ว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 
ถึงแล้วโอ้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  โอ้แดดส่องพอดีพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ก็สิมาจั่งซี้ครับถี่ๆกันจั่งซี้แล้วก็หายไปบาด นี่นะพี่น้องทั้งหนึ่งครึ้มทั้งหนึ่งแดด
โอ้ย แดดแหม ร้อนเด้อ
แดดฝนครับ อีกฝูงบ่
โดดแล้ว
โอ้โดยพี่น้อง ปลามักบรรยากาศแบบนี้บ่ปลา
อืมครึมๆเนี่ย
ฝั่งหนึ่งครึ้มฝั่งหนึ่งแดด
มันจะเริ่มครึมมาเลย
ครึ้มมาแล้วก็ฝนมาพี่น้องมาเนี่ย
เตรียมฟังเสียงให้ดีเลย
ใส่เสื้อครับ
เสื้อกันฝนอยู่ใต้เบาะรถอันนึงมันบ่
บ่อยากให้มันตกพี่น้องตกแล้วมันทางมันออกไปยากครับทางมัน
ให้มัน
มันเละนะครับ เข้ามายากครับ รถใหญ่ก็เข้ามายากคือกันนี่มีแต่แม่มอไซค์เพิ่นลัดเลาะเข้ามาได้ครับ
พอกระดึดกระดึดมา
อืม
ให้เป็นแอ่งแอ่ง
ซอกแซกซอกแซกมาครับแม่นรถใหญ่มาก็ถอยยาวเลยบ่มีหม้องกลับรถ มอไซค์มันก็ไปง่ายพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆแหละพี่น้องมื้อนี้ปลา มาลุ้นกันครับว่ามันฟุกสิพ้อปลาใหญ่บ่ แต่มันยังนี่บ่เคยพ้อปลาใหญ่นะ มันจะปลาใสพี่น้องเอ้ย
พอแต่ปลาหน่อย เออเออเออ หายไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็สิหายไปครับ
มันจะมาใหม่
เราต้องวางไว้จักคราวครับจั่งค่อยอันนี้เอาไปเก่งหน่อย
ปลาขยงก็ไม่มีตัวโตเลย ถ้ามีแต่ตัวโตๆได้หลายแล้วนั่นปลาขยง
อืมโดดแล้วพี่น้อง โดด โดด โอ้ยปลากระแยงนะ
ลูกมันไหม
ลูกปลากระแยงพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับฝนมาหันแดดอันนี้ฝนมาเนี่ย
มาแล้วขาวมาแล้ว
คือสิมีแต่ฝนแล้วพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาหมดแล้ว ตกแล้วพี่น้องมานี่ฝน
มาแรงหรือเปล่าไม่รู้
ฝนตกมืดมาหมดแล้วครับครึ้มมาหมดแล้ว
เดี๋ยวเอียงมาหลายดิ
ตรงที่ปลาสิขึ้นบ่
อืม
หรือปลาสิถอย
โอ้โดนแล้ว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  <laughs> โอ้
อืม โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดไปตัวหนึ่งโอ้
อืม
ดักเอาพี่น้องจอบเอาจังซี่ล่ะครับ
ตัวโตหน่อย
มันก็มาเรื่อยๆครับพอได้ลุ้นอยู่ ตัวน้อยคายกันไปครับ แต่มันตกแต่ฝนก็บ่มีปัญหาพี่น้อง ขอฝ่ายอย่าห้องก็พอ ปลาสอย มาโดดตุ๊กตักตุ๊กตักได้บ่
นั่นดิมาแล้วดิ
นี่เลย นี่เลย
ลงไม่แรงกว่าเดิม <laughs> อยากเอียงไปนู้นเอียงไปทางนู้นเออ
ฮะ
วางดูไม่มี
มันสิขาพี่น้องไม่เคยหัวสร้างนะครับนะ
วางไม่จำอ่ะ วางต้องจำไม่ต้องของวางทางไหนได้มันถึงมาติด เอียงมาเรื่อยอ่ะ
เป็นจังได้ปลาสอยมาโดด
ตึ๊บ
ติดหญ้า จะติดหญ้า
ติดไหม
ปลากระติดพี่น้องอ๋อปลาหมูเดี๋ยวปลาหมูมันนำ ไปเลยพี่น้องมันฝ่ามันฝนนะมันยานนะครับยานฝ่ายานฝนพี่น้อง ครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องที่พรคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ มาแห้งแล้วมาแห้งแล้วฝนมาเนี่ย